เราอยู่ที่
เอาเท่าที่ได้ก่อนตอนนี้
ทางขึ้นเรือไปเกาะแสมสา
เออ
ร
ใช
ทางเรือไปเกาะ
่
เพราะว่าตอนที่แม่ตอนนั้นใครเอามาให้หายหรือเปล่า
แสมสาร แล้วก็จะถ่ายรูปไปเลย
ถุงใสๆ
จะตก
เก็บมา
สวยมากชลบุรีสัตหีบทางขึ้นเรือแต่
ถ้าเป็นหมูนั้นไม่เห็นกางเกง
ขยะ
เอ้ย
ไม่เห็นกางเกงใน
อันนี้แขกรับเชิญคนใหม่
ฉันถ่ายตรง ฉันถ่ายก่อน
นี่ไปลง TikTok เหรอ
ใช่จ้าแต่กล้องฉันไม่ชัดเลยอ่ะ
อ๋อ ช้อนหันหน้ามา ช้อน
Don't watch me do it, close your eyelids.
อันไพศาล
Inside,
เร็วๆ
inside, tell me, is it inside?
ไปนอกหรือว่าช้อน
Inside, inside, tell me, is it inside? My darling.
ไม่ตกหรอก ฉันเชี่ยวชาญด้านการถือ iPad
เอาหัวไปตรงก้าม
แม่เหมือนปูเป็นเลย
เออไป
เออ
ต้องไปชำระ
เริ่มแดงหน้าชีโอ๊ยแม่อย่าลงไป
ช้อนมายืนช้อน
ปากกำลังเต็มเลย
มันก็ไม่ได้มีคนเดียวนะ
เราเพิ่งกลับมาจากไหนนะ
จากการดำดูปะการัง
เจอปะการังไหม
เจอแต่ว่ามันเจอแบบดำๆแทบจะมองไม่เห็นเลย
เออครับ โอ้ ฮะ ชีมีความถ่ายรูปเอง เลิศเลยล่ะ เฮ้ย รถรอบบ่าย 2:30เรายังไม่เดินไปเลยพี่ฟิว
ตาหางเหลือง
อะไรนะ อุ้ยนี่ไงปลาที่เราดำเจอ
อุ้ย ดูตัวยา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 ว
เฮ้ย
มันอยู่ตรงนี้เราอุตส่าห์ตื่นเต้นที่นู่น
โอ้โห
เออ อยู่ตรงนี้ก็มี
เราไม่ต้องไปดำทางนู้นเลยนะนี่
<laughs>
มัน แบบว่าถ่าย
ถ่ายติดอยู่
ยังไง
เอ๊ะไอตัวยาวๆมัน จักรยานพี่ดาระวัง
เอา
จอนจอน
เอา เออช้อนไปยืนชี้
เข้ามาเลย
<laughs> เฮ้ยฮาโลวีน
น่ารักอ่ะผีน้อย
อันนี้คาเฟ่อยู่ เกาะ
ไม่ใช่เกาะแล้ว
อ้าว
แผ่นดินใหญ่แล้ว
สมัยสาร
เออ
อยู่สมัยสารแต่ไม่ใช่เกาะนะ
ทางไป
เรา
เราจะไปไหนกันเนี่ย
ไปล้างตัว
เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้ออะไรกินไปล้างตัวนี่ กิน โอเคไอติม
อยู่คนเดียว
ระวัง
เอาอีกหนึ่งครบ420พอดี
อร่อยมาก
เอออาบน้ำเสร็จ
เอาเงินมา
เมมมา
เอามาอีก10 บาทด้วย
เอา ตัวกันชัดๆเอาของใคร
อีก10 บาทใช่ไหม ตอน
เอาของชอน
พอไม่มีอ่ะ
หืม
ลบวัดออกกลายเป็นปอร์โตริโก
อืมอร่อย อื
นิวเมืองปอร์โตริโก
ม
ตรงกลาง
มันต้องลองอ่ะ
โครงกลางมันมีหน้าที่อะไร เมมเต็มแล้วจ้ะ
ออกซิเจนเหรอ
อืม
เช่นนะ
ไม่
ไงเขาจะปลูกชายเลนเพื่อไม่ให้มันกัดเซาะ
ต้นโกงกางเยอะมาก
โครงกลาง
ใช่แล้ว
แต่ยังไม่โต
อันนี้ต้นลำพูนไหมไม่ใช่
อืม ไม่
นะต้นเดียวกัน
ต้นอะไรช้อน
ช้อนต้นเดียวกันแต่คนละดอกสี
ช้อนต้นอะไร
หรือมันหุบพอบานเป็นสีเหลือง
ช้อนกระโดด
กระโดดไม่ได้ขาฉันเจ็บ
โอเคกระโดดแล้วก็รีวิว
เรามาอยู่ที่กาสลองรีสอร์ทกันแล้ว
เฮ้ยรถอะไรอ่ะ
แอบดูรถแพงๆมีแต่มอเตอร์ไซค์แพงๆ
เฮ้ย
ฮาร์เลย์
ดูได้ไหม
เรากำลังเช็คอินเข้าโรงแรมกาสลองรีสอร์ท แอนด์สปา
แอบดูสระว่ายน้ำไหม
นี่ สระว่ายน้ำแต่มันเดิน ตอนฉันอยู่ที่กาสลองด้วยแหละ
ไปดูสระว่ายน้ำไปดูสระน้ำ
ถูกต้อง
นั่งนั่งนั่ง
ไม่พ่อพามา สวัสดียินดีต้อนรับสู่กาสลองจ้า ห้อง B208 เราจะถ่ายทำไมลูก
ช้อนกินชาบูอีสานเหรอ
ต้องขออนุญาตนะคะ
ดีร้องไม่ผิดคีย์ไม่มีดำน้ำ ประจำรับ
อะไร
เอาน้ำมาเลย
ตำแหน่งเป็นนักร้อง
อยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเรามาดูเพนกวิน
เอามาดูอะไร โอเค ลิง เดินชิวๆเจอลิง มันมีสนามอะไรเล่นด้วย กิ้งก่าเครา เตกูแดง ตัวเตกูแดง
เกิดอะไรก็ไม่รู้
ดูหน่อย โอ้ตัวอ้วน
ตัวชอนชอน
เตกูแดง เตกูขาว เตกูขาวไปไหนเตกูขาว
หูขนอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
ไหน ไหนไหนอ๋อนั่นไง
ข้างบางใช่ไหม
ข้างบน
เห็นแล้ว
ได้คูณเหรอ
เมียแคทไหมไม่ใช่ที่มันเป็นหูมีขนที่หูอ่ะ
เอาเมีย ไปดูคาปิบาร่ากันไหม
โอเคอันนี้ไดโนเสาร์สวีท
ชื่อยาวมาก
ไอชอนรีวิวหน่อยไปดูกะปิปลาร้ากัน
เราไปดูคาปิบาร่ากันอันนี้คืออะไร
โอเค
Don't watch me do it, close your eyelids.
เฮ้ยใกล้ๆเราด้วย
ตัวใหญ่มาก
Inside, inside, tell me is inside. Inside, inside, tell me is inside. My darling.
เด็
เด้หมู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 เด้
ตรงนี้คืออะไร
ฮิปโปโปเตมัสเฮ้ยทำไมมันสูงอย่างนี้
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแค่สอง
เฮ้ยอันนั้นตัวอะไรคุ้นๆนู่นๆที่เหมือนที่เจอในร้านอาหารเลยไปให้อาหารสัตว์กัน
ไหน
ยีราฟ
เกือบใช่สวนาแต่มีต้นมะพร้าวอยู่
ต้นมะพร้าวเมืองไทยเด้
เราต้องไปอยู่ที่ไหน
ยีราฟ ในหมูเด้ง
สนใจรับรูปภาพไหมทุกคน
รูปภาพไทย
อันนี้น้องหมูหวาน ในหมูหวานหน้าตาเป็นยังไง
แยกไม่ออกหมูเด้ง
โอ้เก้าอี้หมูเด้งเก้าอี้หมูเด้ง
หมูเด้งอยู่ไหนหมูเด้งอยู่ไหน
เก้าอี้หมูเด้ง
มันนอนอยู่
ก็นั่งจะถ่ายให้หรือเปล่าจะถ่ายให้
นั่งเก้าอี้หมูเด้ง
หมูเด้งอยู่ในนี้หรือเปล่า
เฮ้ย อยากไปไหม ก็เลยว่าจัง
ไปเหรอ
ทำไมหมูเด้งมันไม่ตื่น
หมูเด้งขี้เกียจอ่ะ
ตัวโตแล้วนี่ หมูเด้งหมูเด้งเฮ้ยตรงนี้จำได้กรงหมูเด้ง ตรงนี้จำได้กรงหมูเด้ง
อะไร
ช้อนหลังลิงช้อนหลังหลังมีลิง ไปแล้ว
แล้วกินเปลือก
ทำไมใส่เสื้อว่ายน้ำล่ะ
มันคือพนักงาน
อะไรฮะ
ละมั่งเหรอ
ไม่ใช่ละมั่ง
คือ วิ่งเร็วนะ
ใช่ก็ตรงนั้นถ้าเราเดินข้ามมานี่ก็
Don't watch me do it, close your eyelids. Inside, inside, tell me is inside. Inside, inside, tell me is inside. My darling.
ไม่ช้าง
ด้านล่างไหมล่ะลองดูห้อง
เฮ้ยมันมีข้างล่างเลยเหรอ
ใช่กระจก
ไปดูดิ
ที่รอชมช้างพ่นน้ำนะครับก็ผมเนี่ยคอย
นอนแล้วมันนอนแล้ว เฮ้ย ว้าว รถมาแล้ว
ถามว่าไง
ทาง อันนี้ไม่ใช่ทางมาลายนะ ทางยีราฟกับเพนกวิน ถ้ากินข้าวเที่ยงนะ อร่อยไหม โอ้ยเกือบเกือบฮะ
นี่มันชอบอยู่อย่างนี้มันไม่ได้ชอบอยู่แบบทุ่งหญ้าสะวันน่าเหรอ
ดูกล้ามมันดิ
สัตว์แล้วตรงนี้หมดที่เป็นกรงแล้วตอนนี้เขาจะไปสัตว์
นี่ทางออกแล้วเหรอ
ไม่เพราะเขา
มา5 โล
ทางเข้า อันนี้เพิ่งทางเข้านะเนี่ย
ช้อนอร่อยอ่ะพอขออีกชิ้นได้ไหม
อันนั้นดูแบบเหงาๆอ่ะ
เสือขาว
คนน้ำมันดูตัวเล็กๆตัวนู้นอ่ะ
มีเสือขาวด้วย
อ้าว อันนี้ทางลงแล้วเหรอ
ต้องลง
เออเขาเขียนไว้ว่า
เดี๋ยวไป
Tiger Play เสือเล่น ๆ ไปดูไป
อืม
ก็ Tiger Play